สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาบำรุง ต้นอะโวคาโดครับผมปลูกต้นอะโวคาโดไว้สี่ต้นแล้วก็ซื้อมาอีก แปดต้นนะครับแปดต้นยังไม่ได้ปลูกครับสี่ต้นปลูกไปแล้วนะครับคุณปู่ปลูกให้แล้วผมก็จะมาตาม เก็บรายละเอียดนะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ ต้นอะโวคาโดครับ ผม นำมาไว้ที่สวนแล้วก็คุณปู่ท่านเป็นคนปลูกนะครับ ปลูกสี่ต้นแรกนะครับเป็นพันธุ์ พิงพิงเคอร์ตันนะครับไอ้สูงๆเนี่ยนะครับเป็นพิงเคอร์ตันครับท่านผู้ชม แล้วก็อีกสองต้นเป็นบัคคาเนียครับต้นนี้เป็นพิงเคอร์ตันครับ ก่อนที่ ผมจะได้นำสแลนนะครับมาคลุมบริเวณต้นเนี่ยผมก็นำขี้วัวนะครับมา เทมาใส่ไว้บริเวณรอบๆโคนต้นอะโวคาโดครับต้นนี้ก็เป็นพิงเคอร์ตันเหมือนกันครับ นำขี้วัวนะครับที่เป็นผลพลอยได้ <laughs> จากการเลี้ยงวัว บริเวณคอกในสวนของผมนี่เองนะครับอันนี้เป็นต้น พิงเคอร์ตันครับ ห่างออกมาอีกนิดนึงนะครับประมาณสี่เมตรจริงๆผมต้องการประมาณ หกถึงแปด เมตรแต่ว่าคุณปู่ท่าน สื่อสารการคาดเคลื่อนนิดนึงนะครับแต่ว่าปลูกไปแล้วก็ก็ไม่เป็นไม่เป็นปัญหาครับปลูกไปแล้วนะครับอันนี้เป็นบัคคาเนียครับท่านผู้ชม บัคคาเนียครับอ่าบัคคาเนีย มีอยู่สองต้นครับบัคคาเนีย พิงเคอร์ตันสองต้นแล้วก็ ที่เหลือผมซื้อมาอีกแปดต้นก็เป็น เอ่อ อะไรนะบัคคาเนียพิงเคอร์ตันเป็นบูธเจ็ด นะครับเป็นปีเตอร์สันนะครับ อันนี้ก็เป็นบัคคาเนียครับ ผมก็จะใส่ขี้วัวประมาณหนึ่งปุ้งกีประมาณนี้ครับท่านผู้ชม นะครับหนึ่งปุ้งกีแล้วก็หาไม้ ไม้ มาล้อมเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับเป็นเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเดี๋ยวผมจะนำสแลนที่ มีอยู่นะครับมา ล้อมโดยรอบครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันต่อนะครับ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับทำการบังแสงให้กับต้นอะโวคาโดที่ผมปลูกไว้อ่าไม่ใช่สิคุณปู่ผมปลูกไอ้คุณพ่อของผมปลูกไว้คุณปู่ของหลานนั่นเอง <laughs> ครับคุณปู่นะครับหรือคุณพ่อของผมเนี่ยนะครับได้ปลูกไว้นะครับวันนี้ผมมาทำ ที่บังแสงนะครับให้มีแสงแดดลำไรนะครับตอนแรกผมกะไว้ว่าผมจะทำแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้ต้นอะโวคาโดเนี่ยมันแทงยอดขึ้นมาข้างบนนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าต้นอะโวคาโดเนี่ยนะครับต้นไม้ทุกชนิดนะครับถ้ามันมี แสงหรือมีร่มเงาบังบริเวณข้างๆมันก็จะพยายาม กระเถิบตัวเองขึ้นมาให้ พ้นบริเวณที่มันมีร่มเงานะครับถ้าเป็นลักษณะนี้ครับมันจะทำให้ต้นอะโวคาโดนะครับมันแทงขึ้นมา ด้านบนได้สูงขึ้นนะครับแต่ว่า ไม่สามารถที่จะทำได้ครับเพราะว่า มันมีค่าใช้จ่ายสูงครับผมก็เลยต้องปรับเป็นการบังแสงแบบนี้ไปก่อนนะครับ บังแสงแบบนี้ไปก่อนเพราะว่าสแลนสีเขียวเนี่ยนะครับซื้อมาม้วนหนึ่ง สองร้อยยี่สิบครับ ถ้าหากว่า ใช้แบบ คลุมทั้งสี่ด้านเนี่ยนะครับมันก็ จะสามารถคลุมได้แค่สองต้น ก็ตกไปต้นละหกสิบบาทซึ่งเป็นการลงทุนที่ แพงเกินไปนะครับผมจึง ใช้วิธีการบังแสงบริเวณเฉพาะส่วนด้านบนไปก่อนนะครับ ไหมครับ ลองดูครับท่านผู้ชมครับการบังแสง เพื่อที่จะให้ต้นอะโวคาโดมีแสงแดดรำไรนะมีแสงแดดรำไรนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ ส่วนในบริเวณนี้สวนของคุณปู่นะครับก็จะมีการปลูกทั้ง ต้นมะพร้าวนะครับมาแล้วคุณปู่กับน้องไข่มุกของเราแม่คุณปู่นี่รักหลานมากเลยดูสิโอ้โห สองนิ้วหน่อยไข่มุกสองนิ้วหน่อยแม่รักปู่ไหมคะมาชื่นใจคุณปู่ให้ดูหน่อยดิ อือหือนะครับปู่ก็จะเป็นคนดูแลนะครับ ปลูกทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมครับ ต้น มะพร้าวนะครับก็ปลูกบริเวณสวนทั้งหมดนะครับ บริเวณหลังกระท่อมปลาย ปลายนาเนี่ยนะครับปลายสวน <laughs> ครับเห็นไหม ต้น มะพร้าวนะครับก็จะปลูก บริเวณนี้แหละครับ หลังกระท่อมนะครับหลังกระท่อม บริเวณหลังกระท่อมก็ปลูกมะพร้าวแล้วก็มีอะโวคาโด มีผลไม้ มะม่วงมะละกอนะครับ แล้วก็มี ฟักทองฟักทองอะไรเงี้ยนะครับบริเวณด้านหลังคอกวัวหลังหลังหลังกระท่อมนะครับก็จะปลูก ผลไม้และเราก็วางแผนไว้ว่าเราจะปลูก อะโวคาโดอีกนะครับผมได้ทำการรื้อ สวนยางพารานะครับออกประมาณสัก ยี่สิบต้นครับหลายคนก็บอกว่าเอ้ยผมเนี่ยไม่น่าจะรื้อเลยว่าอย่างนั้นนะครับแต่ ต้นยางพาราก็ไม่มีคนกรีดนะครับเราก็รื้อบริเวณนี้ครับท่านผู้ชมครับ นะครับบริเวณโล่งๆแต่ก่อนเป็นยางพารานะครับรวมถึงด้านบนโน้นนะครับเดี๋ยวก็จะหาต้นไม้ ชนิดต่างๆมาปลูกนะครับ ไว้ยังไงผมจะนำ การปลูกต้นไม้ ในบริเวณสวนมาฝากท่านผู้ชมในโอกาสต่อไปนะครับไงก็ฝากติดตามช่องอาจารย์หนานต่อยด้วย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม